นี้ผมมีความรู้นิดนึง
เออยังไงพี่
คืออย่างที่เป็กกี้บอกอะว่ากู้แบงค์ในปีนี้จะยากมากอยากจะ
ค่ะ
อืม
ถอยรถใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อยากจะซื้อบ้านแบงค์จะแบบปล่อยเงินให้ยาก
ค่ะ
อืม
และยิ่งถ้าเกิดเราทำ YouTube นะอันนี้เป็นความรู้สำหรับคนที่ทำ
อืม
YouTube แล้ว
อ่า
ค่ะ
มีรายได้หลักของอยู่
อืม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 
TikToker ทั้งหลาย YouTube ทั้งหลาย
สมมติว่ามีรายได้ล้านหนึ่ง
อ่า
เขาจะตีเป็นรายได้หนูแค่ 20%
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็คือเวลาจะปล่อยกู้เขาจะมองแค่นั้นถูกไหม
เขาใช่เขาเอาแค่ 20% นะสมมติเงินเข้าหนูล้านหนึ่ง
เหรอ เออ
เขาให้ 200,000
แต่ไม่ได้ เพราะว่าคุณเป็น YouTube ทำ
แต่ซึ่ง
ดีนะไอ้นี้ช่องเขาได้ประมาณ200
YouTube
ล้านต่อเดือน
นี่ก็ยี่โหสาธุนะพี่
ครับผมสาธุนี่คือสรรพสานมิตร <laughs> สรรพากรมา
<laughs> ไม่ต้องมาไม่ถึง20 บาทเองไม่ถึงตรงนี้ขี้เกียจทำ ไม่แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ยูทูบเบอร์กู้ง่ายเพราะแต่ว่าพอในยุคนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่
เออ ปีนี้
ใช่
รอเฮีย
เหมือนเดิม
เขาให้เป็นแค่รายได้ 20% เท่านั้น
ค่ะ
เออว่ากำลังจะทำ YouTube ลบช่องทิ้งดีกว่า
เราช่องทิ้งดีกว่า
เหนื่อยมันเหนื่อยนะคะเมื่อ
ท้อ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง